ท่ามกลางรัตติกาลอันเงียบสงัดในบ้านทรงไทยประยุกต์ของน้ำ หญิงสาวผู้เปรียบเสมือนดอกบัวที่ยังไม่ทันแย้มกลีบ ชีวิตที่เธอเคยคิดว่างดงามและปลอดภัย กลับถูกกลืนกินด้วยเงามืดจากอดีตที่ฝังลึกในผืนดินและผนังบ้านของเธอ น้ำใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่รายล้อมไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย กล้องวงจรปิดอัจฉริยะที่เรียกกันว่า Smart Home ถูกติดตั้งไว้ทุกซอกมุม เสมือนดวงตาที่คอยจับจ้องความปลอดภัย แต่ใครจะรู้ว่าดวงตาเหล่านั้นกลับเป็นช่องทางให้วิญญาณได้หวนคืน คืนหนึ่ง ขณะที่น้ำกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องตามปกติ สายตาเธอพลันสะดุดกับภาพที่ไม่น่าเชื่อ กล้องตัวหนึ่งจับภาพแทน ชายหนุ่มร่างสูงโปร่ง ผิวซีดขาวราวกับซากศพ ดวงตาสีแดงฉานแวววาวไร้ชีวิตชีวา ทว่ารอยยิ้มเย็นชาบนใบหน้านั้นกลับเปี่ยมด้วยความแค้น แทนคืออดีตช่างไฟฟ้าที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาในบ้านหลังนี้นั่นเอง เล่ากันว่าเขาถูกผีปู่โสมเฝ้าทัพที่บ้านหลังนี้สิงสู่และจู่โจมจนสิ้นใจ เพื่อปกป้องสมบัติโบราณที่ซ่อนอยู่ในกำแพง แทนยืนนิ่งอยู่หน้ากล้องเหมือนจ้องมองตรงมาที่น้ำ แม้ไม่มีใครในบ้านสามารถสัมผัสถึงการปรากฏตัวของเขาได้ แต่ความเยือกเย็นแผ่ซ่านไปทั่วห้อง จู่ๆแทนก็ก้าวเข้ามาใกล้ เลื่อนมือที่ซีดเผือดราวกับจะเอื้อมมาจับหน้าจอ น้ำสะดุ้งสุดตัว หัวใจเต้นระรัวราวกลองศึก เธอรีบลุกขึ้น ตั้งใจจะปิดกล้องทันที แต่ไม่ทันการ ปั้ง บานประตูห้องนอนที่ปิดสนิทอยู่แล้ว กลับถูกกระแทกปิดเสียงดังสนั่น เสียงกรีดร้องแผ่วเบาที่คล้ายจะเลือนหายไปในสายลม กลับดังชัดเจนมาจากลำโพงของกล้องวงจรปิด ไม่ใช่เสียงของน้ำ แต่มันคือกล้องสะท้อนจากมิติอันดำมืด น้ำพยายามวิ่งหนี แต่แล้วไฟทั้งบ้านก็ดับพรึบลงทันที ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ราวกับม่านรัตติกาลที่กางกั้นโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกแห่งวิญญาณ น้ำสัมผัสได้ถึงแรงดึงที่รุนแรงกว่าครั้งไหนๆ ราวกับมีมือที่มองไม่เห็น กระชากเธอไปเบื้องหน้า และเสียงกระซิบแหบพร่าก็ดังขึ้นชัดเจนในโสตประสาท น้ำไม่ต้องหนี แทนอยู่กับเธอตลอดไป ในวินาทีต่อมากล้อง Smart Home ก็เปิดกลับมาเอง ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแทบทำให้วิญญาณของน้ำหลุดลอย เงานั้น เงาของชายร่างสูงโปร่ง ยืนตระหง่านอยู่ข้างกายเธอ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้ำก็กลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่ปริปากพูดจา และไม่เคยคิดที่จะก้าวออกจากบ้านอีกเลย ราวกับว่าวิญญาณของแทนได้กลืนกินเธอไปแล้วอย่างสมบูรณ์ บางทีสิ่งที่มองไม่เห็นอาจอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดเสมอ อยู่ในทุกที่ แม้แต่ในบ้านของเราเอง